สวัสดีครับพบกับช่องจัดสุขอีสานไทโส้ครับผมมาใน เมนูไก่ครับไว้จัด ปิ้งกินครับผม ย่างกินซื้อนี่แหละ โอเคครับเดี๋ยวขอสับกันครับผม จานสุกสับไว้แล้วครับผมเห็ดตอน
ก็เดี๋ยวให้ไปจบไง
ใหญ่ๆจังไรครับผมตอนแรกว่าจะย่างเป็นโตแหละเดี๋ยวยันมันบ่สุกครับผม
แล้วที่วันไหนเห็นไอ้นิววิ่งมานี่ปั้ง
เครื่องปรุงนะครับผมมีเกลือ
นึกอะไรนิวโยนอะไรเปล่าไม่ใช่นี่หว่า
น้ำมันหอยนะครับชูรสครับเดี๋ยวจารย์สุขจะตำกระเทียมไทยครับผม
อืม
แต่ว่าเจ๋งก็ปล่อยมา
กลับมาอีกทีนึงมืดเลยพี่น้องเอ้ยติดภารกิจเล็กน้อย ซับไว้แล้วติดภารกิจก็เลยไปภารกิจเล็กน้อยครับกลับมามืดเลย ก็เป็นยังครับมืดก็ย่างกินเฮ้าในทางนี้ กำนันกำลัง เป่าไฟอยู่
เดี๋ยวเข้าไป
กำลังเป่าไฟอยู่ครับผม
พักเดียวคนหน่อย
โอเคครับโอเคเดี๋ยวย่าง ไก่บ้านกินน้ำกันก่อนครับนี่ซับไว้เรียบร้อยแล้วล่ะหากับมาร์คมังเกะ
ที่เด็ก
ครับผม
เหมาว่าไม่ได้จบ
ลุงโปกครับลุงโปกครับกำนันครับนี่ย่างแล้วเด้อได้จานสุกย่างแล้วครับผม ต้องเฮ็ดไฟอ่อนๆครับ
ไม่แบ่งได้ไง ขอเลยขอเลย
เฮ็ดไฟแห้งบ่ได้
นะ
เฮ็ดไฟอ่อนๆย่างไปเรื่อยๆมาโจ เมนูย่างไก่ได้วันนี้โอ้กลับมาอีกทีหนึ่งก็ค่ำเลย
โป่งไหม
ได้อยู่ได้อยู่
น้ำต้มสักโป่งไหม
ฮะ
นะเติมน้ำต้มสักโป่งไหม
โอ้ยเอาเบียร์แล้วเอาเบียร์แล้ว <laughs> ต้มไม่ไหว
เอาเลยขวดใหญ่นี่เต้าขวดใหญ่
นะ
หมดแล้ว อยู่ไหม มาจากน่านนี่
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวปะทะกันเดี๋ยวร่วง
เลยกูไม่ได้ไง
<laughs> โอเคครับสักครู่ครับผม
มาทีไงโอ้ยต้องเติมก่อนได้ว่าจัดก่อน
ไปแล้วเหลืออีก6 เดือน
ย่างครับกำลังย่างอยู่ครับ
กำลังเข้าไป
ง่ายเตาครับเอาไฟอ่อนๆ
ว่าเอาเนี่ย ไลน์ให้กำลังเดียวกูว่าเอาเนี่ยให้กำลังเข้าไปนั่งนะ แต่ก็โยนให้กำลังโยนไง
ทีเด็ดเลยย่างไก่ครับย่างไก่
จริงนะมาก็ได้โยนอย่างเดียวนะ
ถ้าเกิดกำลังเข้าไปฟังนะโยนให้กำลัง
แซ่บๆเลยครับ
ไม่รู้ผ่านสักแผงไม่แผงผ่านไม่รู้ไอ้สโมสรน่ะ
โอ้โห
ตรวจท่อไฟนะระบบ
เดี๋ยวย่างก่อนครับผมเดี๋ยวจานสุกพริกก่อน
สโมสรชั้นล่างแยกอีกแล้ว
เดี๋ยวจะสุกเดี๋ยวยังออกมา
บุญหมดหน่วมเลย อิดสมบูรณ์หมด เดี๋ยวก็ย้ายไปมุมนู้นเดี๋ยวย้ายไปมุมนี้โอ้โห
เด็ดๆเลยโอ้โหหอมครับไก่บ้าน
เรียกตัวเลย
แล้วมันฝั่งเขาไปแล้ว
ย่างเป็นชุดออกครับ
ไม่
พี่น้องมัน
เล่นหมอไปหมอบอกผมไม่อยู่
บ่ทันกันครับ
หมอก็บอกผมไม่อยู่ไงหมอก็ไม่กล้าเถียงไงมันก็เถียง
ต้องย่างเป็นชุดก่อน อันนี้
ที่มันเล่นผมว่ามึงก็รายการผมบอก
ตับครับตับ สุดยอดเลยครับโอ้โหแซ่บแซ่บครับผม จิ้มเจียวกันครับผมย่างไก่บ้านแซ่บๆเลยมาเนี่ย เด็ดเด็ดเด็ดมืดแน่มาครับมาเนี่ย มามืด
โดนหนักเลยนะ
ครับ
โรบอทผมถ่ายโรบอท
โอ้โหเด็ดมากเลยครับผม
เลสเดียวผม ใต้กรุงเทพนะ
เยี่ยมเลย ไก่บ้านจิ้มแจ่วครับ
จิ้มแจ่ว
มาคำนั้น
ไอ้ที่พี่บอกไอ้เล่นเล็กไอ้
เด็ดๆเลย ได้อยู่นะ
มีเพื่อนอยู่
แต่มัน
เหนียวหน่อย
ผมไม่ได้กลับเลย
นิดนึงนิดนึงแต่ก็ได้อยู่
ก็จะซื้อให้อยู่จะซื้อมาแจกอยู่
สั่งมาแม่
อะไร
เลส
ผมจะซื้อมาแจก มันไม่เสียภาษี
คือมันหิ้วไม่ได้ถ้าขวดสองขวด
กินคาเคียงเลยครับบัดนี้
ก็เหมือนเราไปชายแดนอ่ะมุด บุหรี่ก็หิ้วไม่ได้ไม่เกินกี่
คาเคียงเลย
ตอนสองใช่ไหมบุหรี่แล้วเหล้า หิ้วได้ไม่เกินอยู่สองขวดมั้ง
ได้ก็สองขวด
ใช่ไหม
บุหรี่คัตตอน
บุหรี่หนึ่งหนึ่งก็สองไม่รู้
คัตตอน
เพื่อนไปเข้าบ่อนนะขากลับมาซื้อมาเหล้าสองขวดบุหรี่ซอง
ผมติดมาประจำอ่ะผมติดมาเต็มแม็กอ่ะตามกติกา
โอเคครับผมคลิปนี้
พวกฝากซื้อ
จารย์สุขขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จารย์สุขด้วยครับผมโอเคครับ สวัสดีครับ
เราไปสามคนแล้ว